สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยละค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง ได้จัดแคมเปญ World of Winner แจกตั๋วเครื่องบินจำนวน ห้าแสน ใบ ซึ่งเป็นการส่งเสริมการขายในต่างประเทศ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนฮ่องกง โดยท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงได้เปิดตัวแคมเปญนี้ที่ประเทศไทยเป็นที่แรก ภายใต้ชื่องาน World of Winner ห้าแสน Air Ticket Giveaway ใจกลางกรุงเทพณลานควอเทียร์อเวนิว ชั้น G ศูนย์การค้า ดี เอ็ม ควอเทียร์ค่ะ
Uh, yes, um, the campaign, we, we have um, half million of tickets, five hundred thousand tickets for worldwide. We call the World Winner. And uh, among them, thirty thousand tickets for, uh, for Thailand. And we want to use the campaign to let more people know that Hong Kong is back, and we welcome uh, residents in Thai to come to visit Hong Kong.
อืมแคมเปญนี้ก็ชื่อว่า World of Winners นะคะ ซึ่งมีตั๋วทั้งหมดที่จะแจกให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ย ห้าแสน ใบนะคะ สามหมื่น ใบสำหรับประเทศไทยเนาะ ก็เป็นสิ่งที่แคมเปญนี้อยากจะบอกไปถึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกว่าตอนนี้ฮ่องกงกลับมาแล้วนะคะ พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ
Now today is just an event for people know this is such a campaign. And the real campa- campaign starting on first of March
อืม
in Thailand. Other countries have different time. But on first of March, please get onto our website. You will see the detail there. And be there as soon as possible on first of March, 'cause it's the first come, first serve. Okay, so for thirty thousand ticket, first come, first come, first serve. And so, you know, so, so it's a competition <laughs> for speed.
โอเค โอเค
<laughs> Yeah.
ก็สำหรับเอ่อคนที่สนใจนะคะสำหรับงานวันนี้จริงๆเขาอยากจะมาประกาศเนาะเพื่อให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับแคมเปญนี้นะคะแคมเปญนี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะบนเว็บไซต์ของฮ่องกง Airport นะคะก็เชิญชวนทุกๆคนให้สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้แล้วก็เข้าไปนะคะเพื่อไปลงทะเบียนรับตั๋วเครื่องบินฟรีนะคะ สามหมื่น ใบที่จะแจกสำหรับเอ่อคนไทยเนี่ยก็ใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไวนิดนึงก็เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยค่ะวันที่หนึ่งมีนาคม
Yes, we think that, uh, uh, five hundred thousand uh, tickets uh, will bring probably somewhere around, around one point five million passenger or maybe even more,
อืม
uh, directed, directly associated with this ticket.
อืม
But believe, we believe that because of the ticket, this ticket, uh, it will attract more people,
อืม
uh, be interested in Hong Kong. So will be more than that. Yeah.
อืมก็จริงๆตั๋วนะคะที่แคมเปญนี้แจกก็คือ ห้าแสน ใบเนาะเพราะฉะนั้นแน่ๆก็คือ ห้าแสน คนที่จะเข้ามาอยู่แล้วนะคะแต่เขาคาดการณ์ว่าจะเยอะกว่านั้นเนาะที่เขา project เอาไว้ก็คือประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะคะที่จะเข้ามาเอ่อสู่ห้องประเทศฮ่องกงนะคะก็จากแคมเปญนี้
Uh, well, I would like to add that um, it's not about this ticket. Uh, it's about, about the message to the world,
อืม
also to Thai, Thailand, that Hong Kong's back.
อืม
Uh, there's no restriction, no quarantine, no tests, no vaccination. So through this campaign, we like to let everyone know Hong Kong welcome everyone.
อืมสิ่งที่สำคัญไปมากกว่าการที่แจกตั๋วค่ะก็คือ message ที่วันนี้เขาอยากจะบอกก็คือว่าฮ่องกงกลับมาแล้วนะคะพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของ quarantine แล้วนะคะไม่เอ่อต้องไม่ต้องแสดงเรื่องของวัคซีนผลตรวจวัคซีนนะคะหรือว่าผลตรวจเอ่อโควิดเนาะก่อนเข้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถเดินทางอย่างสะดวกสบายได้เลยนะคะสำหรับฮ่องกง
I mean, Hong Kong is back, and uh, Hong Kong love Thailand, and there's a lot of visitors come to Hong Kong from, uh, come to Thailand from Hong Kong. We also um, uh, want to Hong, uh, Thailand people come to visit Hong Kong um, as we love them, love you. Um, the final message I want to let, let you know is that Hong Kong have no restriction again, and Hong Kong's food and temple, the things you love, is uh, as good as uh, before pandemic, even better. So really, welcome, welcome you come, come back.
ค่ะก็ฮ่องกงเนาะกับประเทศไทยก็ใกล้กันอยู่แล้วนะคะก็คุ้นเคยกันดีวันนี้เอ่อคนฮ่องกงก็คิดถึงคนไทยมากๆนะคะอยากจะให้คนไทยกลับมาท่องเที่ยวฮ่องกงเหมือนเดิมนะคะคุณวิเวียนบอกว่าเอ่อวันนี้เนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดต่างๆที่พวกเราคุ้นเคยกันดีแล้วก็ชอบไปอาหารต่างๆเนี่ยวันนี้พร้อมรับนักท่องเที่ยวเหมือนเดิมแล้วนะคะดียิ่งกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกๆคนกลับมาเที่ยวฮ่องกงกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ